จะต้องรู้จักคอลลาเจนชนิดที่ 2 หรือ Type 2 แล้วก็ต้องเข้าใจว่าการที่ทำให้ดูดซึมได้ง่าย ควรจะโดยรูปแบบของไทรเพปไทด์ร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะครับ เริ่มมีปัญหาเรื่องคอลลาเจนเสื่อมลง ซึ่งตกปกติก็จะอายุเกิน 25 ปีขึ้นไป ปริมาณที่ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในเชิงป้องกันเนี่ยก็จะกำหนดอยู่ที่ 5,000 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าเราต้องการเรื่องผิวพรรณเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราควรจะบริโภคต่อเนื่อง อย่างน้อย 3-4 สัปดาห์ขึ้นไป แต่ถ้าจะบำรุงข้อและกระดูกกล้ามเนื้อต่างๆ อาจจะต้องใช้ 6 สัปดาห์ถึง 12 สัปดาห์ จึงจะเห็นผลชัดเจน ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์เนี่ยมักจะเป็นผงที่ละลายน้ำได้ดี เพราะนั้นก็จำเป็นจะต้องละลายน้ำแล้วก็ส่วนนี้ไม่ควรจะให้อุณหภูมิสูงเกินไป เพราะมันจะให้คุณค่าของโปรตีนถูกทำลายได้ ควรจะรับประทานตอนกลางคืน เพราะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้สูงสุด แก้ไขปัญหาเรื่องการดูดซึมก็ควรจะรับประทานในช่วงท้องว่าง